สือเล่มหนึ่งการปรับปรุงตนเองเนาะการปรับปรุงตนเองก็บอกว่า คนน่ะ ที่มีดวงตาเปิดกว้างในวัย 40 ปีเขาบอกว่าจะ 40 ปีคือเราผ่านโลกมาแล้วเนาะ มันจะเป็นคนสุขุม นุ่มลึก แล้วก็ เขาเรียกว่า ดำรงชีวิต อยู่อย่างนั้นต่อไปหมายถึงเขารู้แล้วไง รู้แล้วว่าต้องดำรงชีวิตแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคนยุคนั้นนะยุคที่จะผ่านมากับชีวิตของเขาเนี่ยไม่ว่าจะผ่านยุคไหนก็แล้วแต่แต่ชีวิตอายุของเขาประมาณนี้เขาจะเป็นคนสุขุมนุ่มลึก เขาว่างั้นนะ แต่คนสมัยใหม่ หมายถึงว่าอาจจะมันยังไม่ผ่านโลกมาเยอะความสมัยใหม่หมายถึง มักจะกระเยงปลายเท้า ชะเง้อชะแง้ไปข้างหน้า หมายถึงว่าจิตใจมันมุ่งที่จะอยากได้อยากเป็นอยากมีนะ แล้วก็นึก อยากจะรู้ว่าพรุ่งนี้ มีอะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้นบ้าง คนเหล่านี้ คาดหวังความเปลี่ยนแปลง ฉะนั้น จึงให้ คุณค่าสิ่ง ใดก็แล้วแต่ เป็นเรื่องของการผจญภัยเพราะเขายังหนุ่มยังแน่นยังอะไรอย่างนี้นะเป็นเรื่องของทุกอย่างมันก็มีการผจญภัยในสิ่งใหม่ๆของเขาเพื่อจะเอามาเป็นประสบการณ์ ในอายุมากขึ้นที่บอกว่า40ไปแล้วจะสุขุมเนี่ยแหละประสบการณ์ตรงนี้ต้องเอามาใช้เลยมันต้องให้เป็น ความเสี่ยง การประดิษฐ์คิดค้น ต่างๆกับตัวเราเองเนาะ ความสามารถอะ พลังงานที่ต้องการ พลังงานที่ต้องตากตำ บากบั่น ไปให้มันถึงเป้าหมายของชีวิต นี่คือ คนรุ่นใหม่ที่จะต้องพัฒนาตัวเองไปอย่างนั้น แม้เทคโนโลยีจะไปยังไงก็แล้วแต่ต้องพัฒนาอย่างนั้นเพื่อเป็นการเขาเรียกว่า เป้าหมายของตัวเองที่วางไว้ แต่ถ้าว่าคุณสมบัติ ทางศาสนา ส่วนมาก ตรงนี้คุณสมบัติทางศาสนาจะเป็นตัว ปรับ ความสมดุลของการดูแลตนเอง ผมพูดตรงนี้สรุปง่ายๆปรับยังไงเพื่อน เราบางครั้งก็ต้องนึกถึงความสงบบ้างสงบนิ่งเงียบบ้างดูตัวเองบ้างในบางกรณี ความสมดุลทางอารมณ์ความรู้สึก ความมั่นคงภายในคือความนิ่ง <laughs> มันก็ใช้ได้เนาะเขาเรียกว่าอายุน้อยอายุมากไม่เป็นไรต้อง ปรับตัวเองในเรื่องของความคิด เอาความนิ่ง ความสงบต่างๆบ้าง ให้รู้สึกบ้าง ไม่ใช่ว่าเราอยากตลอดเวลา เนาะ เหมือนเรากินข้าวอิ่มบางทีก็นั่งพักบ้าง ทานน้ำบ้าง ดูนู่นนี้บ้างอะไรเงี้ย <laughs> อุปมาแบบนี้เนาะ ง่ายๆ ทุกอย่างมันเกิดขึ้น แล้วก็ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับเป็นธรรมดาของมันนะเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละ อ่านหนังสือมาประมาณนี้สรุปมาเป็นอย่างนี้เนาะ